วันนี้เวลา 13:30 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปักดำโดยวิธีโยนกล้าข้าว ณ แปลงสาธิตการเกษตร โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก
ว้าวดูชุดนั้นสิ สวยจังเลยอ่ะ หากว่าฉันได้เป็นเจ้าหญิงเหมือนในเทพนิยาย ฉันก็คงจะได้ใส่กระโปรงยาวๆ ฉันก็คงจะได้ใช้ภาษาพิธีการ และฉันก็คงจะได้เต้นรำไปตามสายลมบนทางเดินที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ ลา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 
ไม่นี่ ถ้าพอแกรู้ว่าแกเพ้อเจ้อฟุ้งซ่านอย่างนี้นะรับรองบ้านแตก
เธอคนนี้ชื่อเหมยลี่ สาวไทย เชื้อสายจีน
什么时候见面？你快来接我吧。
มาร์ค อาม่าเขาพูดอะไรอ่ะ
คุณย่าท่านบอกว่าหน้าอกก็ไม่ค่อยจะมียังแต่งตัวโป๊อีก
ภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด สถานภาพ โสด
แหมแหมแหมทำเป็นจำพี่เขาไม่ได้ เนี่ยจะ30แล้วยังซิงอยู่เลย
งานอดิเรกรว
มันไปโดนอะไรมันเนี่ย
Y
เท่าไหร่
4
49
ขวด
ลี่รีบกลับบ้านเถอะวะพวกกูจะรีบกลับไปฉลองวาเลนไทน์กับผัว
งานแต่งเพื่อนทั้งทีนะเว้ย จะรีบกลับกันไปไหน
มึงไม่เคยมีแฟน มึงไม่เข้าใจพวกกูหรอก
ก็เพราะกูอยู่กับพวกมึงนี่ไงถึงไม่มีใครมาจีบ
จะต้องเหงากัน อีกนานไหม ต้องนั่งถอนใจ
ฉันเหงา
อีกกี่ครั้ง
ฉันกินข้าวคนเดียวมาเกือบ2 เดือนแล้วนะเว้ย
จะต้องพบเจอกับรักที่ผิดหวังกี่
อร่อยไหมอ่ะ
ซีเรียส
ครั้งถึงพอใจ
แหมก็บอกให้หาแฟนสักคน
โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้ มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โอ้ โปรดส่งใครมาเป็นคู่กัน ที่ไม่ทำให้ฉั
กูขอจบวาระการประชุมเท่านี้
นเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจ
นี่ทำงานอะไรเหรอคะทำไมถึงได้ทำงานดึกๆดื่นๆแบบนี้อะ
ผมเป็นวิศวกรครับ
เป็นวิศวกร แบบนี้ก็ต้องเก่งภาษาไทยเลยสิคะ
วันหลังมาสอนการบ้านเธอหน่อยสิ
เลย พี่จบวิทยาศาสตร์การกีฬามาภาษาไทยแค่เนี้ยพี่ก็สอนเธอได้ ไหนแม่บอกว่าจีบผู้ชายก่อนมันน่าเกลียดไง หรอสัมภาษณ์ตัวอย่าง
คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ต้องรอไปอีกนานเท่าไรโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้ มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โอ้ โปรดส่งใครมาเป็นคู่กัน ที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง กับเขาสักครั้ง ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขา
โอ๊ยขอโทษนะ
กับเขาสักครั้ง